อย่างกรณีหนังสือขุนศึกศักดินาพญาอินทรีเนี่ย ก็ไม่เห็นมีแบบด้อมส้มออกมาพูดหรือว่าติดเทรนด์ใน Twitter เลย ก็เงียบ เป็นหนังสือแนะนำไม่ใช่เหรอถึงขนาดที่ว่ามีบางคนไปเจอคุณธนาธรอะเอาหนังสือเล่มนี้ไปให้คุณธนาธรเซ็นนะคะคือมันสะท้อนว่าหนังสือเล่มนี้เปรียบเสมือนคัมภีร์ของด้อมส้ม แล้วก็บอกโอ้โหนี่ไง สถาบันมีปัญหาอย่างงุ้นอย่างนี้มีงานวิชาการรองรับเลยนะเนี่ยโอ้โหยิ่งกว่าการติชมโดยสุจริต และพอรู้ว่าไอ้สิ่งที่คุณอ้างมาโดยตลอดว่าเป็นงานวิชาการที่รองรับเนี่ย มันมีข้อบกพร่องเต็มไปหมดเลยเอาความเท็จมาเขียนนะคะ เอาข้อความที่บิดเบือนมาเขียนแล้วโดนจับโป๊ะ แล้วยังไงอ่ะ ก็ไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้ นึกออกใช่ปะมันก็เลยรู้สึกว่าแบบ เออแล้วหลายต่อหลายเรื่องที่ปล่อย fake news กันออกมา อย่างล่าสุดเนี่ยเมื่อกี้มีคนพิมพ์ว่าควรจะต้องไปดู Animations สองสี่เจ็ดห้า Dawn of Revolution คือ Animation เรื่องนี้ดีมากแล้วหมิวดูเนี่ยสามรอบแล้วรอบแรกดูเอาโครงเรื่องแล้วดูแล้วอินรอบสองดูเพื่อแบบเจาะ เจาะแบบเจาะว่าแบบอ๋อ มันมีชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้ตัวละครนี้พญาพหลพลพยุหเสนาพญาสิทธิสงครามเออเจ้าพญาทรงสุรเดชคุณประยูรภมรมนตรีมีจอมพลปจอมพลแปลกพิบูลสงคราม ดูเพื่อแบบเอารายละเอียดแล้วก็เอารายละเอียดเนี่ยไปหาหนังสืออ่านต่อทุกคนจริงๆอุบลรัตน์เป็นแบบนี้จริงๆดูแล้วก็ไปหาหนังสืออ่านต่อแยกทีละคนเลยนะแล้วไม่ได้อ่านหนังสือเฉพาะแบบ แค่ฝั่งเดียวนะอ่านสองฝั่งด้วยนึกออกใช่ไหมคะเพราะว่าประวัติศาสตร์เนี่ยมันก็จะมีการเขียนที่อาจจะไม่เหมือนกันก็อ่าน แล้วรอบที่สามดูวนดูฉากที่ชอบ เออซึ่ง Animations เรื่องเนี้ยรอบที่สามคือการวนดูฉากที่ชอบฉากที่ชอบเนี่ยนะคะมีหลายฉากฉากแรกคือฉากไหนรู้ไหมคะสำหรับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยอุ้ยมิวมันจะเป็นการ spoil หรือเปล่าอยากให้ไปลองหาดูนะคะเป็น Animations ที่ดีมากเอาเป็นว่าเป็น Animations ที่แบบ ที่มันทำให้เราเนี่ยได้เข้าใจเหตุการณ์บ้านเมืองที่เกิดขึ้นในอดีตการเปลี่ยนแปลงการปกครองในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะในสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดเนี่ยเป็นการเมืองที่ใกล้ กับยุคสมัยเรามากที่สุด เป็นประวัติศาสตร์ที่ใกล้กับยุคสมัยของเรามากที่สุดและยังคงสืบเนื่องมาถึงการเมืองในปัจจุบันด้วยนะคะ เอ่อ Animations เรื่องเนี้ย เอ่อเป็น Animations ที่เล่าเรื่องราวได้อย่างดีมาก ไม่ใช่ Animations ที่บิดเบือนประวัติศาสตร์หรือว่าใส่ความเห็นส่วนตัวเข้าไปแต่บทพูดใน Animations เรื่องนี้ก็คือบทพูด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือบทพูดที่ เป็นคำพูดที่แบบมีอยู่จริงในประวัติศาสตร์ เช่นบทพูดของรัชกาลที่เจ็ดก็มีการบันทึกเอาไว้ บทพูดของตัวละครบางตัวซึ่ง เจ้าตัวก็เขียนเป็นหนังสือเอาไว้นะคะ อาจจะมีเติมเข้าไปบ้างบางช่วงที่เป็นการเกริ่นและขมวดปมเช่นตัวละครสามตัวที่เปิดเรื่องมานะคะเหมือนเท้าความว่าทำไมมันจะแบบจะต้องมี Animations เรื่องนี้ก็เท้าความสถานการณ์ปัจจุบันเป็นยังไงแล้วก็พาย้อน นะคะไปพูดคุยกับคุณลุงคนหนึ่งที่เป็นบรรณารักษ์อยู่ในห้องสมุดแล้วก็มีการถกเถียงกันไม่อยาก spoil นะคะเผื่อแบบใครยังไม่ได้ดูแนะนำให้ไปดู แต่อยากจะรีวิวในฐานะคนที่ดูมาถึงสามรอบและ Animations เรื่องนี้ทำให้หมิวถูกจุดประกายกลับไปศึกษาการเมืองในยุคปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า การ์ตูนเรื่องนี้เป็นการ์ตูนที่เหมือนงานวิชาการเลยทุกคน ไม่ได้น่าเบื่อนะแต่ความรู้แน่นมากๆแล้วนำเสนอเรื่องได้ดีมากเห็นถึงความต้องการของคณะราษฎรเห็นถึงเจตนารมณ์ของคณะราษฎรและความกดดันของสถาบันในยุคนั้นนะคะ การเปลี่ยนแปลงการปกครองในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยมันเกิดจาก กลุ่มคณะราษฎรที่ต้องการ parliament ต้องการรัฐธรรมนูญต้องการให้มีรัฐสภาในตอนนั้นเนี่ยเราปกครองโดยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะคะ เอ่อในขณะที่กลุ่มนักเรียนนอกกลุ่มคณะราษฎรเนี่ยคือกลุ่มนักเรียนนอกมีทั้งคณะราษฎรที่เป็นพลเรือนแล้วก็เป็นคณะราษฎรที่เป็นทหารนะคะไปเรียนต่อที่ต่างประเทศแล้วก็ไปเห็นบ้านเมืองในต่างประเทศแล้วก็อาจจะมีแนวคิดว่าเออเห็นต่างประเทศเนี่ยโอ้เขาเจริญโก้หรูคนใส่สูทชีวิตความเป็นอยู่แบบโอ้ดีมากเลยนะคะก็อยากที่จะเอามาแล้วก็มาเปลี่ยนแปลงให้ประเทศเราเนี่ยเจริญเทียบเท่ากับในต่างประเทศโดยที่ไม่รู้ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยในหลวงรัชกาลที่เจ็ดเองก็มีความประสงค์ที่จะพระราชทานรัฐธรรมนูญอยู่แล้วแต่ก่อนหน้านี้มีคนทักท้อทักท้วงเพราะกลัวว่าคนไทยเองเนี่ยอาจจะยังไม่พร้อมในหลวงเองก็เลยยังไม่ได้พระราชทานรัฐธรรมนูญแต่มีร่างรัฐธรรมนูญ ที่ทรงร่างเอาไว้แล้ว ในขณะที่ฝั่งคณะราษฎรเองก็ไม่ได้รู้ตรงนี้กลับมาถึงก็มีการทำการยึดอำนาจนู่นนั่นนี่นะคะและที่สุดแล้วคณะราษฎรเองก็ทะเลาะกันเองในตอนหลัง อันนี้คือเป็นโครงเรื่องคร่าวๆแล้วกันเผื่อใครว่าใครที่ยังไม่ได้ดูการ์ตูนอันนี้อันนี้จะเห็นชัดเจนคือกำลังจะบอกว่า การ์ตูนเนี้ยไม่ได้บอกว่าใครเป็นพระเอกและใครเป็นผู้ร้ายนะคะใครที่เป็นด้อมส้มแล้วเข้ามาแล้วเหมือนพยายามด้อยค่าว่าเอ้ยการ์ตูนสลิ่มเป็นการ์ตูน ไอ โอ อะไรอย่างเงี้ยคือผมพูดเลยว่ามันไม่ใช่เลยทุกคน นำเสนอได้ดีมากคือเห็นเลยว่าคือคณะราษฎรเองโอเคเขาก็คงจะอยากเปลี่ยนให้ประเทศมันดีขึ้นแต่บริบทประเทศไทยตอนนั้นนะพร้อมหรือยังล่ะเขาอาจจะไม่ได้คิดมุมนี้เพราะสุดท้ายเขาก็มาทะเลาะกันเองในขณะที่สถาบันเนี่ยก็ได้เห็นเลยว่าในหลวงรัชกาลที่เจ็ดต้องเจอกับความกดดันอะไรบ้างอันนี้พูดในฐานะต้องใช้ไม่ได้ใช้คำราชาศัพท์เนาะคือสะท้อนได้เห็นเลยว่าในหลวงรัชกาลที่เจ็ดเองก็ก็ถูก เขาเรียกว่าอะไร ถูกเอาเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเมืองนึกออกใช่ไหมคะเพราะเองก็ ก็มีความกดดันมากๆจนที่สุดต้องสละราชสมบัติเพราะไม่อยากที่จะเข้าไปเกี่ยวข้อง กับการใช้พระราชอำนาจเพื่อผลประโยชน์ของคนบางกลุ่มอ่ะเอาแบบนี้ดีกว่า บางฉากเนี่ย น้ำตาไหลเลยนะคะ เออ ฉากหนึ่งที่หมิวชอบมากคือฉากที่กรมพระยานครสวรรค์ซึ่งเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ตอนนั้นนะคะถูก กลุ่มคณะราษฎรเนี่ยจับตัวไปที่พระที่นั่งอนันตสมาคมแล้วกรมพระยานครสวรรค์เนี่ยนะคะไปเจอกับ นายทหารคนหนึ่งชื่อว่าคุณประยูร ภมรมนตรี ซึ่ง ภายหลังเนี่ย ก็มีบันทึกและหนังสือของคุณประยูรนะคะบทพูดที่อยู่ใน Animations เรื่องนี้เป็นบทพูดที่เกิดขึ้นจริง เป็นบทพูดที่แบบเอาจริงดูแล้วแบบ ดูแล้วหน่อยอ่ะดูแล้วแบบรู้สึกว่าแบบ หดหู่อ่ะอย่างเช่นคำพูดว่าแบบ ตาประยูรแกเอากับเขาด้วยเหรอ พญาอธิกรณ์ก็คือตำรวจมาบอกฉันก่อนหน้านี้แล้วแต่ฉันฉันไม่เชื่อ ฉันเลี้ยงแกมาฉันตั้งชื่อแกเมื่อวันก่อนเมื่อเดือนก่อนฉันยังเป็นฉันยังไปงานแต่งแก โกรธที่ฉันไม่ไปเผาศพพ่อแกเหรอเลยทำแบบนี้ แล้วคนที่เป็นตาประยูรในเรื่องเนี่ยก็เหมือน เหมือนแบบก็มีความรู้สึกผิดว่าแบบ เออ คือเราไม่ใช่คนที่ทรยศนะหรือเราไม่ใช่แบบอกตัญญูนะแต่เราอยากให้มันมีการเปลี่ยนแปลงอยากให้บ้านเมืองเนี่ยมันดีขึ้นนะคะ เอ่อฝั่งของกรมพระยานครสวรรค์ก็บอกว่าเรียนจบอะไรมาล่ะอายุเท่าไหร่แล้วอายุสามสิบเท่านี้เท่านี้ครับเรียนจบมาจากฝรั่งเศสครับ เอ่อการศึกษาดีเนาะ แกคงจะฉลาดมาก เอ่อไปไปเรียนถึงเมืองนอกเมืองนาแต่แกรู้ไหมว่าแกทำอะไรลงไป สิ่งที่แกทำเนี่ย ถ้าโดนจับแล้วแกทำไม่สำเร็จ แกเป็นกบฏโทษถึงขั้นประหารชีวิต ต่อให้แกทำสำเร็จแล้วรอดจากการเป็นกบฏแต่ที่สุดแล้วเนี่ย แกรู้ใช่ไหมว่าการปฏิวัติฝรั่งเศสเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ย คนที่ปฏิวัติในฝรั่งเศสก็ผลัดกัน ฆ่ากันเอง แม้ว่าแกจะรอดจากโทษประหารชีวิตอาญาแผ่นดินแต่สุดท้ายแกก็จะโดนพวกเดียวกันฆ่ากันเอง แล้วเป็นฉากที่คุณที่ชื่อว่านายประยูรเนี่ยแบบ ยืนช็อกอะค่ะแล้วก็เป็นฉากที่มีเจ้าหน้าที่เนี่ยยกเหมือนน้ำเข้ามานะคะแล้วก็มีเหมือนประกาศของคณะราษฎรแล้วในประกาศคณะราษฎรเนี่ยเป็นประกาศที่ นายปรีดีพนมยงค์พิมพ์ขึ้นมาแยกต่างหากเป็นประกาศคนละฉบับกับที่พญาพหลพลพยุหเสนาอ่านต่อหน้าเจ้าหน้าที่ทหารเพื่อยึดอำนาจประกาศฉบับนั้นเนี่ยไม่ได้รุนแรงมากกับสถาบันแต่ว่าประกาศที่ นายปรีดีพนมยงค์พิมพ์แล้วแจกให้กับประชาชนทั่วราชของประเทศเนี่ยเป็นประกาศที่แบบ เขาเรียกว่าใช้คำว่า เอ่อจาบจ้วงสถาบันอย่างรุนแรงด้อยค่าสถาบันอย่างรุนแรง นายประยูรอ่านประกาศฉบับนั้นแล้วก็ตกใจว่าแบบ เฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้วะมันไม่ตรงปกแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็มีการไปถกเถียงกันนะคะเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญที่เขียนขึ้นโดยนายปรีดีพนมยงค์ว่า รัฐธรรมนูญที่เขียนขึ้นมาเนี่ยเฮ้ยมัน มันดีแล้วเหรอมันถูกต้องแล้วเหรอนะคะก็เลยเป็นปมที่สุดท้ายแล้วคณะราษฎรก็เถียงกันเองมีปัญหากันเองลองนะคะลองไปหาดู คือแบบหมิวจะบอกว่า Animations เรื่องนี้ดีมาก เอ่อเมื่อสักครู่นี้ที่หมิวบอกไปเนี่ยมดแดงอันนี้เป็นแบบด้อมส้มที่ตามเข้ามาดูหลายไลฟ์นะคะแล้วก็กวนประสาทหลายครั้งแต่ก็อยากจะบอกว่าเออที่พิมพ์มาว่าฝรั่งเศสเจริญเลยนะหมิวตั้งแต่ปฏิวัติ คือ ถ้ามดแดงใช้ตรรกะแบบนั้นกับบริบททางการเมือง คือคุณจะพูดถึงเหตุการณ์ในอดีตเทียบกับปัจจุบันเนี่ยไม่ได้นะคะ ถ้า เราเลือกที่จะทำแบบฝรั่งเศสอาจจะไม่มีมดแดงมาปากดีในวันนี้ก็ได้ โฉมหน้าประเทศไทยโอเควันนี้เราไม่รู้หรอกประเทศจะเป็นยังไงถ้าวันนั้นสองสี่เจ็ดห้ายึดอำนาจแล้วโค่นล้มสถาบันไปเลย แต่อาจจะไม่มีมดแดงมาปากดีเท่ากับ ทุกวันนี้ก็ได้นะคะ คือหมิวจะบอกว่า Animations เรื่องนี้ดีมากซึ่งโอเคเราเปลี่ยนแปลงอดีตไม่ได้แต่เราเรียนรู้ที่จะเอามาปรับใช้ในปัจจุบันได้ แน่นอนว่า สิ่งที่สถาบันทำในตอนนั้นคือหลีกเลี่ยงที่จะไม่ให้มีการเสียเลือดเสียเนื้อถ้ามดแดงหรือว่าใครที่เป็น ถ้ามดอ่ะแป๊บหนึ่งนะคะ ถ้ามดแดงอ่ะเมื่อกี้บล็อกไปแล้วเนาะหรือตอนนี้เมื่อกี้นี้ก็ยังมีคนที่เป็นด้อมส้มพิมพ์มาอยู่นะคะ คือถ้าถ้าจะมาใช้ตรรกะเนี้ยคือนั่นแปลว่าคุณกำลังจะบอกว่าทำไมอ่ะก็ทุกวันนี้ฝรั่งเศสก็เจริญ คุณต้องการให้มันมีการเสียเลือดเสียเนื้อเกิดขึ้นเหรอ นั่นแปลว่าคุณต้องการให้มันมีการเสียเลือดเสียเนื้อเกิดขึ้นเหรอคุณอาจจะมองไม่เหมือนกับสถาบันมั้งคะถ้าอย่างนั้นนะหรือคุณอาจจะมองไม่เหมือนเรามั้งคะลองไปหาดูลองเปิดใจลองลองเปิดใจดู Animations สองสี่เจ็ดห้า มดแดงคงเมายา คือแบบเออก็วันนี้ต้องขออนุญาตบล็อกเพราะว่า คือเข้ามาแล้วก็ พิมพ์ข้อความที่ไร้ประโยชน์แล้วดูแบบ ดูไม่ฉลาดขึ้นมาหลายต่อหลายครั้งนะคะแล้วก็ป่วยการที่จะอธิบายให้คนแบบนี้ฟังแล้วหลายต่อหลายครั้งก็เข้ามาแล้วก็ป่วนก็มาทะเลาะกับคนในไลฟ์ที่เขาตั้งใจที่จะมาฟังแบบข้อมูลที่มันเป็นสาระจากเราเพราะฉะนั้นเราขออนุญาตเลือกคนที่ support เราเอาไว้แล้วก็บล็อกพวกที่แบบ เข้ามาป่วนนะคะคือหมิวแค่กำลังจะบอกว่าลองไปหาดูไม่ต้องเชื่อหมิวก็ได้ไปหาอ่านข้อมูลเพิ่มเติมเอาก็ได้ คณะราษฎรเนี่ยที่สุดแล้วเนี่ย คนที่อยู่ในคณะราษฎรเองเนี่ยบั้นปลายของชีวิตจุดจบเป็นยังไง มีหนังสือหลายต่อหลายเล่มไม่ว่าจะเป็นบันทึกของเอ่อคุณประยูรบันทึกของเจ้าพระยาทรงสุรเดช เอ่อหรือแม้แต่ บันทึกที่เกี่ยวข้องกับบุคคลที่อยู่ในคณะราษฎรมันมีเยอะมากสามารถที่จะไปอ่านได้ แล้วอ่านได้แล้วเวลาอ่านเนี่ยอย่าอ่านเฉพาะสิ่งที่เราอ่านแล้วสบายใจนะต้องอ่านแบบอ่านเพื่อให้เห็นสองฝั่งแล้วเราเองเนี่ยเราก็มาชั่งน้ำหนัก แล้วถอดบทเรียนจากสิ่งที่มันเกิดขึ้น คืออย่าไปมองว่าใครเป็นพระเอกหรือว่าใครเป็นผู้ร้ายซึ่ง Animations เรื่องนี้ไม่ได้บอกว่าใครเป็นพระเอกใครเป็นผู้ร้ายแต่แต่สำหรับใครที่แบบสนใจประวัติศาสตร์การเมืองการปกครองเนี่ยนะคะ แล้วอ่านแล้วอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยก่อนหน้านี้จับต้นชนปลายไม่ถูกการเปลี่ยนแปลงการปกครองในยุคนั้นเกิดอะไรขึ้นมันมีหลายฝ่ายฝ่ายไหนเป็นฝ่ายไหน คือหมิวบอกเลยว่าถ้าท่านดูเรื่องนี้ท่านจะเข้าใจเลยว่า อ๋อความตั้งใจของคณะราษฎรจริงๆเขาก็มีความตั้งใจที่ดีแต่ณตอนนั้นประเทศไทยเองยังไม่พร้อม และสถาบันเองก็ต้องเจอกับแรงกดดันอย่างมหาศาล หลายฉากที่ทำให้แบบเราเสียน้ำตาแล้วดูแล้วแบบรู้สึกว่าหืมแปลกไหมอะมิวดูสามรอบเลยอะแล้วก็แบบไปหาแบบอ่านเพิ่มเติมด้วยอะคือชอบมากคือจริงๆอะมิวเป็นคนชอบเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อยู่แล้วนะคะแล้วก็ทำรายการเกี่ยวกับประวัติศาสตร์แล้วก็ชอบการเมืองสองสี่เจ็ดห้าลองไปหาอ่านนะมันก็เป็นอะไรที่แบบ เออสนุกนะคะสนุกสนุกมากก็เข้าใจในเจตนาของคณะราษฎรอย่างที่บอกว่าเข้าใจว่าเอออยากเปลี่ยนแต่วิธีการนะคะวิธีการที่ใช้มันเหมาะสมหรือเปล่า มีคำหนึ่งที่กรมพระยานครสวรรค์บอกว่านายประยูร ราชวงศ์จักรีเนี่ยปกครองประเทศไทยมาเป็นร้อยห้าสิบปี รู้ดีว่าคนไทยเนี่ย ปกครองกันมายังไง แล้วอยู่ๆเนี่ยคุณจะมาทำแบบนี้แล้วเปลี่ยนแปลงอะไรแบบนี้คุณคิดว่าคนไทยพร้อมแล้วเหรอ คุณอาจจะไปเจอฝรั่งมังค่าไปเห็นต่างประเทศเขามีความเจริญแต่งตัวโก้หรูใส่สูทผูกไท แต่กับบริบทของคนไทยเนี่ยอยู่ๆเนี่ย คุณจะมาเปลี่ยนแล้วซื้อสูทให้ทุกคนใส่ ต้องถามกลับไปว่า มันเหมาะกับบริบทของคนไทยทุกคนหรือเปล่า มันไม่เหมือนกันนะคะ ในมุมของในหลวงรัชกาลที่เจ็ดคือท่านก็มีการให้มุมมองมาว่า คือเราควรจะต้องตัดชุด เป็นการเปรียบเทียบเนาะตัดชุดเหมือนใครมีปัญหายังไงเหมือนตัดชุดให้เข้ากับ ให้เข้ากับแต่ละคนไม่ใช่ไปบังคับให้ทุกคนใส่สูท ไม่ใช่ใส่สูทจริงๆนะคะแต่เป็นการเปรียบเทียบนึกออกใช่ไหมคะเอ่อคือมันมีสมุดปกเหลืองนะคะที่เป็นเค้าโครงเศรษฐกิจของคุณปรีดีพนมยงค์ซึ่งมันก็จะมีอีกเล่มหนึ่งก็คือสมุดปกขาวที่เป็นข้อเสนอแนะของในหลวงรัชกาลที่เจ็ดเพราะคณะราษฎรบางส่วนเนี่ยก็เหมือนคุยกันว่าเฮ้ยก่อนที่จะประกาศใช้สมุดปกเหลืองเนี่ยควรที่จะไปถาม มุมมองของในหลวงรัชกาลที่เจ็ดก่อนไหมในฐานะที่แบบก็เคยเป็นแบบเป็นคิงของประเทศไทยมาอะไรอย่างเงี้ยในหลวงรัชกาลที่เจ็ดก็เลยเหมือนให้คำแนะนำท้วงติงเกี่ยวกับสมุดปกเหลืองเป็นแบบข้อๆเลยแล้วให้มุมมองที่ดีมากก็แนะนำนะคะ ดูแล้วน้ำตาไหลสงสารรอเจ็ดนะคะก็เอา คุณภวัตบอกถ่ายทอดได้ดีมากนะคะหาดูได้ที่ YouTube นะคะดูฟรีด้วยทุกคนก็คือแนะนำนะอยากให้เอาไปดูคือตอนนี้ฝั่งที่เป็นแบบด้อมส้มเองก็เหมือนด้อยค่า Animations อันนี้ว่าเฮ้ยแบบเนี่ยทำโดย ไอ โอ หรือเปล่าคือเอาจริงๆปะคือหนูรู้สึกว่าแบบตรงไหนที่ไม่จริงอะเอาข้อมูลมาเถียงสิหรือสมศักดิ์เจียมสมศักดิ์เจียมธีรสกุล แชร์ แล้วก็เขียนแคปชั่นว่า ก็ถ้ามันจริงตามนั้นแล้วไงอะคือเราแบบเอ้า เฮ้ย คุณที่บิดเบือนประวัติศาสตร์เพื่อโจมตีสถาบันมาตลอดบอกว่าอ้าวแล้วถ้ามันจริงตาม Animations สองสี่เจ็ดห้าแล้วไง เฮ้ย คือคนที่เป็นอ่ะอย่างด้อมส้มเนี่ยยิ่งควรต้องไปดูให้ต่อมเอ๊ะทำงาน จะได้เข้าใจแล้วก็ไม่โดนจกตานะคะแล้วก็ ถ้าคิดว่าตรงไหนที่มันไม่จริงอ่ะแย้งมาไม่ใช่ใช้วิธีการด้อยค่าการบูลลี่การแบบการบิดไป นึกออกใช่ไหมคะตรงไหนที่มันไม่จริงก็แบบเออแย้งมา ซึ่งสุดท้ายก็ไม่เห็นแย้งได้สักหรือบางคนบิดไปว่า ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองสี่แล้วเดี๋ยวจะนำเสนอให้ดูว่าสองสี่เจ็ดห้าที่ถูกต้องคืออะไรคือแบบ เกี่ยวอะไรกับหนึ่งหนึ่งสอง คือเอาจริงๆไหมมันต้องเลิกเชื่อวาทกรรมที่แบบยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองสี่แล้วจะเล่าให้ฟังไอ้คนที่พูดเนี่ยอยู่ต่างประเทศมันจำเป็นต้องกลัวหนึ่งหนึ่งสองด้วยเหรอเพราะไอ้ที่มันทำที่มันพูดอยู่ทุกวันเนี่ยยังไงก็ก็ผิดหนึ่งหนึ่งสองอยู่ไม่เห็นจะกลัวเลย มันคือการแบบบิดไง แล้วก็มีคนเชื่อ ถ้ามีโอกาสก็ลองไปดูนะคะหลายตอนหลายครั้งที่แบบ คือหมิวต้องการที่จะใช้พื้นที่ในการไลฟ์เพื่อที่จะแบบเหมือนมาเล่าข่าวมาสรุปข่าวแต่มันก็จะเจอประเภทแบบเกรียนคีย์บอร์ดหรือว่าป่วนโซเชียลแล้วก็มาด้อยค่า มาแบบ มาถมถุยนะคะซึ่ง ก็ต้องขออนุญาตบล็อกจริงๆเพราะคนพวกนี้คือเปลืองพลังงานชีวิตมากเนาะ ขอบคุณ กำลังใจแล้วก็ทุกคนที่แบบติดตามกันมาแล้วก็อยู่ด้วยกันแล้วก็ support กันนะคะโอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ ถ้ามีข่าวอะไรแบบเดือดๆเดี๋ยวก็จะมาสรุปให้ฟังใหม่นะคะ